เราเน้นรสชาติก่อนครับ ถ้าเราฟันดาบฟันสักแสนครั้งมันก็สวยวันหนึ่งครับ มันความงามมันจะมาทีหลังครับ
ซูชิโอมากาเสะแบบข้างๆตลาดปลาแบบซึกิจินะเหมือน fisherman style อ่ะ เฮ้ยอันนี้แม่งสุดยอดไปเลยว่ะก็ beyond จริงๆนะมันเหมือนระเบิดอูมามิออกมา Chef's Table อี พี นี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับพามากินโอมากาเสะที่แรกของเชียงรายครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทางโตโยไทยด้วยนะครับที่ให้ยาง Toyo Open Country เอ ที ทรี มาให้เราเดินทางมาหาร้าน Chef's Table ดีๆแบบนี้ทั่วประเทศนะครับพื้นขรุขระก็ผ่านไปได้อย่างสบายแม้พื้นเรียบก็วิ่งเรียบเงียบนิ่งนะครับจนพาเรามาถึงอย่างปลอดภัยนะครับต้องขอบคุณโตโยไทยมาณที่ด้วยนะครับ เรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับจะพามากินซูชิโอมากาเสะที่แรกของเชียงรายซึ่งเป็นสไตล์เอโดมาเอะนะครับตามเข้าไปดูกันว่าเอโดมาเอะหรือซูชิเอโดะแบบโบราณเนี่ยเป็นยังไงตามเข้าไป อ่ะครับแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของซูชิยานากิเรียบร้อยนะครับก็เป็นสไตล์แบบโตเกียวเลยนี่ยืนยันความเป็นเหนือด้วยมีรูปอาจารย์ถวันอยู่ตรงนี้เดินเข้ามาเจอด้านใน เชฟบีเป็นคนที่ประวัติเรื่องทำซูชิแบบโชคโชนคนหนึ่งเลยนะอยู่ดีมากล้าเปิดเชียงรายก็แปลว่าจริงๆเขาต้องมีดีพอสมควรเลยถึงกล้าเปิดธุรกิจที่นี่นะครับพอมาถึงปุ๊บนะครับก็ได้เจอเชฟบีนะครับยืนเตรียมของอยู่ในเคาน์เตอร์อยู่เรียบร้อยนะครับนี่ปกติยานากิที่นี่เสิร์ฟกี่คอร์สครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่คอร์สอ๋อโหซึ่งปกติแล้วซูชิเชฟบีนี้เป็นเอโดมาเอะเนาะใช่ไหมอืม
ใช่ครับโตเกียว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าเป็นปลาที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเลยนะครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาดองหรือว่าเอจไว้หรือว่าหมักหรือว่าซึเกะอะไรพวกนี้ครับ
เอโดมาเอะก็คือซูชิแบบดั้งเดิมนะครับเพราะงั้นเนี่ย หลักๆก็จะเป็นการทำปลาตาม season นะครับก็คือซึเกะดอง aging สดก็จะมีทั้งสี่ process นี้นะครับซึ่งจริงนะซูชิของเชฟบีแตกต่างจากที่ผมคิดไปโดยสิ้นเชิงนะครับอยู่ดีเชฟก็เปิดมาเลยจึ้ง
ครับ
อะไรก็เป็นปลาปลาเนื้อขาวเป็นชิมาอาจินะครับซึ่งจริงเป็นปลาเนื้อขาวนะ
ชิมาจิครับ ชิมาจิครับ ข้าวเป็นของโทยามะนะครับ
สิ่งสำคัญของซูชิจริงๆแล้วนะครับหนึ่งก็คือปลาสองก็คือข้าวนะครับคือข้าวมันไม่จำเป็นต้องมีหลายสีเนาะแต่อุณหภูมิของข้าวที่เชฟบีทำมาครับมันดีมากๆเลยนะเพราะว่าข้าวมันอุ่นอยู่นะครับได้แบบนี้นะและการที่มาเปิดในเชียงรายเนี่ยผมว่ามันก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งนะเชฟบีนะซึ่งจริงกลับจากอเมริกามาก็มาเปิดที่นี่เลยมาเปิดตอนแรกนี่น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ เหนื่อยเลยครับเหนื่อยเราต้องแบบใจล้วนๆนะ
เออหายใจล้วนๆ อันนี้อังกิโมะนะครับอ่ะชิมก่อน
อังกิโมะครับ ครับ ก็เป็นตับของอังโกะนะครับอังโกะเป็นชื่อปลานะครับแล้วก็ angler fish หรือว่า monkfish ครับเป็นปลาทะเลลึกแต่ว่าตัวนี้ฟาร์มอยู่ที่ฮอกไกโดครับ
อืมคือตัวอังกิโมะเนี่ยจริงๆอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า sea foie gras นะเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นฟัวกราของทะเลนะครับซึ่งรสชาติเนี่ยแน่นอนมันต้องเอาไปแบบต้มกับซีอิ๊วก่อนนะถูกไหมครับแล้วจนแบบออกมาทำเป็นชิ้น
ครับ
slice ไว้แบบนี้นะครับออกมาเป็นแบบนี้เลย
จริงๆเป็นอาหารพื้นบ้านของคิวชูครับเขาจะไม่ได้ทำแบบนี้นี่เป็นการประยุกต์ของโตเกียวครับซึ่ง
ครับ
ในอดีตเขาเอามาม้วนให้มันเหมือนแฮมอะครับแล้วก็นึ่งเอาครับนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้ปอนสึ
คราวนี้ต่อจากอังกิโมะจะเป็นอะไรครับ
หรือทูน่าล่ะครับ
เป็นทูน่าแล้วนะครับซึ่งจริงๆอันนี้เป็นอากามิซึเกะ
ครับ ซึเกะครับซึเกะก็โชยุซึเกะครับถ้าเป็นโชยุซึเกะก็จะเป็นการหมักกับสัดส่วนเฉพาะของแต่ละร้าน
ครับ
ที่เป็นโชยุกับมิเหล้ามิรินครับ
ใช่ก็คือทำซอสซึเกะขึ้นมาแล้วก็เอาปลาอากามิเนี่ยไปวางไว้นะครับซึ่งอากามิเนี่ยคือส่วนเนื้อแดงของปลาทูน่านะครับ
ใช่ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเชฟด้วยบางบางคนก็หมักข้ามคืนครับบางคนก็หมักแบบสั้น
ครับ ครับ แป๊บเดียวใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนี้ฟาร์มที่คาโกชิมะครับ
ซึเกะเป็นเนื้อแดงแบบนี้นะครับซึ่งจริงเป็น part ที่ผมชอบมากอันหนึ่งซึ่งจริงเวลาเชฟบีไม่มีแบบก็เรียงตามใจเชฟเลยครับหรือว่าแบบ
ใช่ครับโอมากาเสะ
โอมากาเสะเลยนะคือตามใจเชฟโดยแท้จริงเลยนะครับ
ครับ ปกติจะตั้งไว้เจ็ดหรือแปดแล้วก็ที่เหลือก็ฟรีสไตล์ชูโตโร่ครับ
ชูโทโร่นะครับชูโทโร่คือส่วนไหนครับเชฟบี
ส่วนท้องแต่ว่าเป็นส่วนที่มันลดลงไปด้านข้าง
ครับปลาทูน่าเนี่ยมันเป็นส่วนเวลาสั่งเขาเรียกสั่งฮารากามินะ
ใช่ครับ
ฮารากามินะก็คือเป็นส่วนทูน่าทั้งหมดนะก็จะไล่อากามิชูโทโร่โอโทโร่นะครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมชอบที่สุด
ผมเปิดที่เนี่ยมาสามปีลูกค้าบางคนเขาคิดว่าผมใส่น้ำตาลในปลาไงครับจริงๆเรียกพูดจริงๆเขาเขาบอกว่าเชฟใส่น้ำตาลทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอธิบายทุกคนว่าอูมามิเป็นยังไง
<laughs> จริงเหรอ เริ่มคุยกับเขาไปเขารู้วิธีดึงอูมามิธรรมชาติออกมาจากปลาของเขานะครับคือมันจะมาจาก chemical ของของแต่ละอย่างมารวมกันสารเคมีแต่ละอย่างมารวมกันแล้วก่อให้เกิดอูมามินะครับ
สมมุติถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งใช่ไหมครับเราแยกอูมามิออกมาจากตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะซับซ้อนเพราะว่ามีเครื่องปรุงซีอิ๊วน้ำปลามีกระดูกหมูมีผักอาจจะอาจจะแยกเป็นกลูตาเมตมาจากผัก
ครับ ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือว่า ไอ เอ็ม พี ที่มาจากเนื้อสัตว์
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นมัน simple ครับ
คือจริงๆครับการทำอาหารญี่ปุ่นแบบนี้มันเป็นอูมามิธรรมชาตินะครับ
ใช่ครับใช่
ซึ่งก็คือจากอธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือ fat จากเนื้อสัตว์นี่แหละมากระทบกับวาซาบินะครับแล้วเจอกับโชยุมันก็เป็นอูมามิที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเองนะครับซึ่งที่ปลาเชฟบีเขาหวานขึ้นมาเนี่ยเพราะก็เกิดจากอูมามิธรรมชาติแบบนี้แหละจริงๆซีอิ๊วหรือว่าโชยุเป็นแค่ตัวที่เพิ่มรสชาติมาให้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ ปลาเชลครับ ครับ
เออแต่มันก็หวานไง
อูมามิใช่ไหม
เออ
กลางลิ้นครับ
อันนี้น่ารักดีอ่ะคือไม่ค่อยมีใครทำอูมามิแบบนี้เนาะ
ความจริงเราต้องให้ให้เขาลองเองครับแล้วเราก็จะจะดูว้าวกว่า
จริงๆแล้วอันเนี้ยผมว่าสำคัญนะคือมาเจอเชฟบีครับผมว่าลองลองดูคำนี้ดูนะผมว่าแบบ
เดี๋ยวให้ทุกคนลองด้วยเขาจะได้เขาจะได้อิน
มันได้อูมามิธรรมชาติชัดเจนนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยปลาแม่งหวานเจี๊ยบเลยอ่ะเป็นการอธิบายอูมามิที่เกิดจากธรรมชาติได้ดีมากๆนะครับจริงๆแล้วคนคนกินโอมากาเสะนะผมว่าแบบเรื่อง taste พวกนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ ครับโอโทโร่ครับ
โอโทโร่คือปลาส่วนท้องที่มันที่สุดของปลาทูน่านะครับของโฮมากุโร่นะครับก็เป็นส่วนที่ fat เยอะแบบนี้เลยคือเขารู้ที่การดึงรสชาติของปลาของข้าวออกมาอย่างเข้าใจลึกซึ้งนะครับเลยได้ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ต่อให้ดูหน้าตาธรรมดาเสิร์ฟแบบโอมากาเสะตามใจเชฟแต่รสชาติเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาจริง
ตอนผมฝึกภาคปฏิบัติประมาณ สิบเจ็ด ปีครับ ฝึกกับญี่ปุ่นมาตลอด สิบเจ็ด ปี แล้วก็ไม่มีภาคทฤษฎีเลยครับ คือผมชิมอย่างเดียวแล้วก็ปฏิบัติอย่างเดียว ผมมาเพิ่งเริ่มศึกษาทฤษฎีตอนกลับมาเนี่ยแหละครับ
อันนี้โอมากาเสะจริงๆนะคือตามใจเชฟเลยไม่ต้องมานั่งเรียงเดี๋ยวเนื้อขาวเดี๋ยวเนื้อแดงโอมากาเสะจริงๆแปลว่าตามใจพ่อครัวนะต้องคนที่เคยแบบแบบญี่ปุ่นตรงตลาดปลานะเคยมีโอมากาเสะแบบตามใจเชฟอยู่ข้างๆนะครับผมว่าอันเนี้ยแบบชัดเจนแล้วจริงๆคำที่เชฟบีทำให้เพื่อ
ซาบะ ครับ ใช่
test อูมามิธรรมชาติแบบเนี้ยผมว่าน่าลองนะ
ผมทำมา สามปีแล้วก็ทำที่อเมริกามานานแล้วแล้วผมผมอยู่กับคนญี่ปุ่นมาตลอดแล้วผมรู้สึกว่าผมสัมผัสได้กับความสุขของคนที่ทำวัตถุดิบต่างๆครับ
จริงผมว่าวัตถุดิบสำคัญสุดแล้วถ้าทำโอมากาเสะเนาะซาบะใช่ไหมครับ
ชิเมซาบะครับ
ที่เป็นซาบะครับหรือซาบะดองเนาะซึ่งแน่นอนที่สุดเนาะเมื่อกี้เชฟบีเขาผมว่าเป็นโอมากาเสะจริงๆนะคือแบบทำแล้วต้องรีบเข้าปากแล้วก็กินว่ารสมันเป็นยังไงนะครับ เอออร่อย แล้วสังเกตดีนะครับผมถนัดซ้ายเชฟบีเขาจะวางซูชิมาทางให้คนถนัดมือซ้ายซึ่งอันเนี้ยเป็นความละเอียดละออของเชฟโอมากาเสะเขานะเพราะถนัดมือขวาเขาจะวางอย่างนี้
ถ้าถ้าคนที่เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาวางตรงๆเลยครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยคือคนอาจจะไม่ใส่ใจแต่ผมเห็นอันแรกผมใช้มือซ้ายจับไม่ถนัดแค่ครั้งเดียวที่เหลือเชฟบีจะหันซูชิให้กับคนถนัดมือซ้ายทันทีอันนี้มันโคฮาดะนะครับก็คือเป็นปลา
โคฮาดะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้เกลือทะเลที่มันมีรสจืดกว่าเดิมอะครับตอนความจริงมันจะเค็มกว่านี้ปกติ
แต่โคฮาดะนี้รสจัดจ้านเนาะจัดจ้านแล้วข้างใต้เป็นแบบชิโซะใช่ป่ะครับเป็นใบชิโซะสับอยู่ข้างใต้ไอ้โคฮาดะนี้ไม่คาวเลยอ่ะ
ชอบแล้วชอบแล้ว ครับครับ งาญี่ปุ่นต้องใช้งาญี่ปุ่นครับครับ
อ๋อใช้งาญี่ปุ่นช่วยครับ
ถ้าเป็นงาไทยก็ไม่ได้ครับ
โคฮาดะที่เชฟเบียร์ไปดองก่อนเนี่ยอันนี้ไม่คาวเลยแล้วบวกกับใบชิโซะเนี่ยที่เชฟบีใส่อยู่ตอนนี้นะครับ
เป็นวิธีที่แบบใครก็ทานได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลอง
ครับ ชอบตรงมีอะไรมาให้กินเรื่อยๆเลยนอกคอร์สก็มีนะชอบ
นะครับทานเปล่าๆยังได้เลย ไม่ต้องมีข้าวก็ได้เพราะถ้าเราองค์ประกอบมันครบแล้วครับ
จริงๆตัวโชยุที่ป้ายมาหรือซึเกะที่ป้ายมามันช่วยชูรสขึ้นมาส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนที่สำหรับความเข้าใจของเชฟบีเขาเนี่ยคือการทำอูมามิธรรมชาติพอเชฟมีความเข้าใจแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนกินโอมากาเสะได้แบบ happy แน่นอนนะแล้วยิ่งสบายๆแบบนี้ไม่ต้องเกรงเลยอะกินแล้วก็รู้สึกว่า happy ไปด้วยนะครับแล้วได้ดูเชฟก็หั่นอยู่ข้างในอันนี้คืออะไรครับ
เดี๋ยว อันนี้เข้มข้นที่สุดนะครับ ซูมิกะครับถ้าทำกับญี่ปุ่นมานานเราเน้นรสชาติก่อนครับถ้าเราฟันดาบอย่างเงี้ยฟันสักแสนครั้งมันก็สวยวันหนึ่งครับ
อ่า
มันความงามมันจะมาทีหลังครับ
ซูมิอิกะนะครับ
ปกติอิกะเขาห้ามใส่วาซาบินะครับคนญี่ปุ่นนะครับคือแบบโนเลยครับ
อ๋อล่ะใช่ใช่ใส่เกลือ
ใช่วาซาบิมันจะ over รสชาติมันจะแบบกลบหมดเลยครับแต่ว่าถ้าเรามีอูนิอ่ะเป็นข้อยกเว้นครับ
กลบหมด อ๋อถ้าใส่อุนิไปกับอีกะแล้วใส่วาซาบิได้
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับดูนะ
ครับ
หน้าตาอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่เนียมนะแต่มันมาจากความเข้าใจของเชฟเขานะ อืม
เหมือนเราใส่ซอสเข้าไปใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็นวาซาบิ
อืม
วาซาบิมันมัน blend ไปกับอูนิครับ
เฮ้ยคำนี้อร่อยมากเลยผมจริงๆผมไม่ได้ชอบแบบซูชิรสจัดแต่นี้อร่อยมากมันดูเข้ากันเชฟบี้ทำเหมือนซูชิโอมากาเสะแบบข้างๆตลาดปลาแบบซึกิจินะแบบทำแบบเขาเรียกเหมือน fisherman style อะแบบ
ครับ
บึ๊บบึ๊บปั้นปั้นปั้นแล้วก็วางปั้นปั้นปั้นแล้วก็วางอะไรเงี้ยกินแล้วมันเดียไม่ต้องแบบมีวิธีดีตองอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
เชฟบีเขาบอกว่าจริงๆแล้วซูชิเนี่ยเป็นของที่ comfort นะไม่ใช่ formal คือสบายๆไม่ใช่เป็นทางการนะครับแต่ว่าเรามาใส่พิธีรีตองกันไปเองจนมันกลายเป็นทางการแบบนี้นะครับซูชิเป็นของที่ต้องเข้าใจง่ายเพราะเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมการกินของคนญี่ปุ่นนะครับ
ก็คือเมื่อก่อนสมัยเอโดะเขาทานซูชิเสร็จแล้วเขากลับบ้านเขาก็เช็ดโนเลนนะครับโนเลนนี่คือ purpose มันคือเอาไว้เช็ดมือ <laughs> ตอน
ครับ
สมัยสมัยนั้นนะครับถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นอ่ะ Japanese cuisine นี่เขาเรียกว่าวาโชคุนะครับแต่ภาพรวมก็คือ
อวาโชคุเป็นเซตเนี่ย
ก็คือวาโชคุก็จะแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆก็คือ casual กับ formal ครับซึ่ง casual เนี่ยซูชิจะอยู่ใน
ครับ
casual
อ๋อซูชิอยู่ category casual นะครับ
ครับ ระวังร่วงนะครับ แล้วก็ formal ก็จะเป็นพวกพวกไคเซกิ
โอ้ เมื่อกี้เป็นปูนะครับ
คือถ้าอยากทำให้เหมือนญี่ปุ่นต้องแบบต้องแตะให้น้อยครับไม่ต้องเป็นสัมผัสเยอะ
เชฟบีเขาบอกว่าจริงๆที่สาเหตุที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาไม่ต้องการจะจับปลาเยอะหมายถึงว่าจับปลาเยอะๆเนี่ยอุณหภูมิปลามันจะเสียอุณหภูมิข้าวมันจะเสียนะครับเชฟบีบอกว่า ทานเลยอร่อยที่สุดนะครับ รวมถึงไม่มีการท็อปปิ้งใดๆที่เป็นแฟชั่นเลยไม่มีฉี่ทองไม่มี top ขิงไม่มี top ต้นหอมไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นซูชิเกลี้ยงๆเท่านั้นนะครับ
ผมไม่มีท็อปปิ้งข้างบนเลยนะครับใช่ไหม
เออใช่ใช่ก็ถึงบอกมันเหมือน fisherman style เลยคือไม่มีท็อปปิ้งนะครับ
คุโรไดครับ
คุโรได ก็เป็นประเภทหนึ่งของปลากระพงเนาะเชฟบีสังเกตดูเชฟบีบอกเมื่อกี้เขาไม่ใส่ท็อปปิ้งเนาะไม่มีอูนิ
ใช่ครับ
top ไม่มีจุกจิกไม่มีขิงอะไร top ข้างบนเป็นเอโดมาเอะจริงๆนะครับ
วาซาบิครับ ถ้าเป็นโตเกียวเลยจริงๆจะมีซอสตัวเดียวครับอยู่ข้างบน
คุโรไดเมื่อกี้นะครับต้องทำอาบุริข้างบนก่อนนิดนึงนะครับอาบุริคือการเผาหนังด้านบนให้มันสุกนิดนึงเพราะปลาในหนังมันจะแบบบางอันมันเหนียวเนาะถ้าเราไม่แบบอาบุริก่อนเนี้ยมันเคี้ยวไม่ขาดอะไรเงี้ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอีกแบบให้ลองเลยครับ
เออถ้าลองครับลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแบบนี้
ผมเริ่มเพลินแล้วเนี่ย โอ
อันนี้เป็นมะเขือที่ที่ปลูกที่นี่ครับปลูกเป็นเกษตรกรญี่ปุ่นครับคนญี่ปุ่นปลูกที่เชียงรายครับ
้ มะเขือเทศดอง คือกินแล้วเหมือนมันเคลียร์ palate ทิ้งไปนะครับพอสไตล์ที่เชฟบีทำก็ดู casual จริงๆนะครับ มาอันต่อไปนะครับอันนี้ไปย่างฟางมาทำไมเราต้องย่างฟางด้วยครับ
มันเป็นเทคนิคโบราณนะครับคือตัว flame torch ผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ <laughs> คือเราจะไม่ใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้ก๊าซธรรมชาติหุงข้าว
นี่ฮะ
ฟางที่ผมไปเอาเชียงใหม่หมดเลยนะครับเชียงใหม่เขาปลูกข้าวทั้งปีครับ
ทำไมถึง
แต่ว่าเชียงรายหายาก
อืม อืม หนังกรอบนิดนึง
อันนี้ก็จะเข้มเข้มไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ
กลิ่นหอมด้วย แต่จริงๆข้าวญี่ปุ่นนี่เขาต้องเอาจากเชียงรายป่ะครับเชฟบีจริงๆครับ
มีมีนะครับแต่ว่าผมผมใช้ของผมต้องการที่มันมีหิมะครับผมทำกับญี่ปุ่นมาหลายจังหวัดนะครับที่ดีสุดโตเกียวครับ
โตเกียวนะครับ
โตเกียวเก่งสุดครับคนที่ผมทำคือแกมีมีดสองเล่มแล้วเวลาแกทำตั้งแต่แกเปิดร้านมาแกไม่เคยล้างมีดแกเลยครับแล้วมีดแกเงาตลอดเวลาเขามีผ้าอยู่สองผืนนะครับเช็ดตลอดเลยครับ
ครับ จริง
พอผ่านเสร็จแล้วก็เช็ดเช็ดระวังเช็ดเช็ดระวังเราก็ใช้ของเขาได้แต่ว่ามันเป็นอีกระดับหนึ่งระดับปรมาจารย์ครับตั้งตั้งประมาณหนึ่งหมื่น
อืม เออปรมาจารย์
วันขึ้นไปทำครับผมว่าเขามีทฤษฎีคือหาความรู้ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงแล้วก็ฝึกทักษะอีก หนึ่งหมื่น วันครับญี่ปุ่นถึงจะเรียกว่าเป็น master นะครับอย่างนี้สอนใครไม่ได้ครับตอนนี้
โอ้โห โอ้
ผมยังฝึกอยู่ครับ
หนึ่งหมื่นชั่วโมงหนึ่งหมื่นวัน
ยังฝึกอยู่ครับอ่าโบตันครับ
โบตาเนบิครับกุ้งหวาน
ครับ
อืมอืม
มีกะครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟ
ซูมิกะนะครับนี่เห็นไหมปลาหมึกไม่ใส่วาซาบิโรยเกลือมาข้างบนอย่างเดียว
ปกติผมไม่นับนะครับผมทำให้น้องเขานับให้
เอาล่ะครับ
แล้วพอพอถึงครบแล้วเขาจะมาเตือน
อืม
นับเราไม่มันครับเดี๋ยวผมจะให้ลองอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่มันมาคู่กันนะครับตั้งแต่สมัยอดีตแล้วก็คือแบบเมื่อไหร่ที่จับคู่กันนะมันจะรวมเป็นหนึ่งเลยครับ
อืม
อย่างแรกก็คือคำเปียวกับอากิโมะครับ
คำเปียวคืออะไรครับ
คำเปียวคือน้ำเต้าครับเป็นพืชตระกูล cucumber ครับเป็นแตงแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระครับตัวนี้ผมไม่ใส่ซอสนะครับ
โอ้ คำเปียวกับอังกิโมะนะครับจริงๆพวกนี้นะครับรายละเอียดมันไม่ได้อยู่ที่แบบวิธีปั้นหรือวิธีอะไรนะครับอย่างตัวอังกิโมะเองก็ไม่ overcook เลยบางที่แข็งๆมันจะแบบกินแล้วมันไม่เพลินอ่ะ
อูนิเมื่อกี้นะครับที่ผมเอาหัวไชเท้ากับนี้มาจำได้ไหมครับที่เข้มๆมา
ครับ อ่าจำได้ครับ
อันนี้ผมเอามาดึงรสชาติทูน่าออกมาให้มันเข้มขึ้น คือถ้าผมไม่สับต่อหน้าครับผมสับไว้อะก็ไม่อร่อยจริงๆครับ
เออ
ที่ผมสับแล้วเสิร์ฟเลยเพราะว่าผมต้องการให้น้ำมันออกมาครับ
ครับ เฮ้ยผมว่าสังเกตดีๆนะคือบนความแบบที่เชฟเขาดูสบายๆแบบนี้เต็มไปด้วยความรู้แล้วก็เรื่องราวของเขานะครับแล้วมันมีเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนี้นะเห็นแบบง่ายๆคือทุกอย่างเขาคิดมาแล้วนะครับอันนี้ดูเห็นไหมนี่ นี่ก็อูมามิแล้ว
สังเกตถ้าไปที่โตเกียวไปร้านพวกดังๆเขาเขาปั้นถ้าเขาวางดูใน ไอ จี ก็ได้ครับถ้าเขาวางมันจะขยับอะครับเห็นไหมครับ
เออมันจะขยับได้ใช่ใช่ใช่
ขยับ
คำที่พิเศษมากๆที่ผมชอบแล้วแบบไม่เคยเห็นที่ไหนเลยก็คือฟุโตมากิของเชฟเขานะครับซึ่งเขาเล่าประวัติว่าฟุโตมากิของเขาเนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์เขาซึ่งเป็นคนโอซาก้า
มิสเตอร์โยชิเป็นอาจารย์ผมที่เสียไปแล้วนะครับเขาเขาเป็นคนโอซาก้าแล้วก็มาอยู่ที่ ดี ซี ครับนะครับทั้งหมดนี้จะเป็นของที่ผมใส่ในฟุโตมากิผมอย่างเดียวใส่แปดแปดอย่างครับประมาณแปดอย่างเป็นนิกาเมนินะครับ
คืออะไรครับกาเม
เป็นอาหาร local ครับ
อืม
ตัวฮิจิกิ
ซึ่งนี่ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนทำนะเชฟบีกาเมนิเนี่ย
ครับอันนี้เคยเห็นเลือดทูน่าไหมครับที่เขาตัด
อ่าที่เขาตัดทิ้ง
ใช่อันนี้ครับคูคาคุนี้ครับเราไปต้มแบบคาคุนี้
ต้มคาคุนี้คือเหมือนต้มซีอิ๊วเนาะเชฟบีคือจริงส่วนเลือดของทูน่าเป็นส่วนที่เขา
ใช่ใช่
trim ออกนะครับ
ใช่
เขา trim ทิ้งกันนะเวลาคนทำโอมากาเสะนะแต่เนี้ยเอากลับมาใช้เป็นแบบ ฟุโตมากิแบบนี้ได้ด้วยนะครับ โอ
จริงๆอาจารย์ผมเขาไม่มีโอกาสทำเอโดไมไงครับเขาเป็นคนโอซาก้าแล้วเขาไม่ถูกกับโตเกียวนะครับเขาก็เลยจะดังเกี่ยวกับข้าวบาระชิราชิครับผมก็แค่เอาของเขาอ่ะมาใส่ในโลไงครับใช่ใช่ครับ
้ โทโร่สับ เป็นฟุโตมากิอ๋อคือแปลจากบาระชิราชิมาอยู่ในฟุโตมากินะครับ
ใช่ ใช่ครับ
คือจริงบาระชิราชิคือชิราชิคือข้าวหน้าปลาดิบที่แบบปลาดิบแบบสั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 บอะครับพอเชฟเบียร์มาทำก็เลยเอาบาระแบบอาจารย์เขามาทำเป็นฟุโตมากิแบบนี้นะครับ
ครับ ผมอยู่กับแกนานสุดครับผมรักแกมากแปดปีครับอยู่กับแกแปดปีแล้วก็เหมือนพ่อเลยครับสอนทุกอย่าง
โอ้โห ซึ่งเครื่องเยอะมากนะคือผมไม่เคยกินฟุโตมากิที่เครื่องเยอะขนาดนี้นะ จริงๆเฮ้ยผมชอบตรงไม่ต้องใช้ตะขงตะข่ายมาเน้นอะไรเลยนะครับคือสังเกตไหมว่าเขาม้วนด้วยมือเลยนะปกติคนทำแบบมากิเขาต้องเอาแบบตะข่ายมาแบบดึงแล้วดึงอีกนี่คือมือม้วนม้วนจบตัดเลย
ไม่ต้อง คืออันนี้จะแบบทำลายกฎของข้าวหอมสลายทั้งหมดเพราะว่าผมเก็บจุยทั้งหมดไว้ในนี้ครับผมไม่ได้ออกไม่ได้บีบออกเลยครับ
ไว้ในนี้ครับ ก็จะไม่สนใจมันจะแฉะหรือไม่แฉะเลยทำไปครับนี่อุ้ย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 เฮ้ยอันนี้แม่งสุดยอดไปเลยว่ะไม่เคยกิน
ใช่ครับ
อืม
สนุกครับอะไรครับเนี่ย
ฟูโตมาเกียนี่คือก็ beyond จริงๆนะ พอกินเข้าไปรู้สึกมันเหมือนระเบิดอูมามิออกมาเจอคำนี้ก็จะออกนอกความเข้าใจเดิมไปเลยนะซึ่งรสชาติแบบเข้มข้นมากๆนะครับ
สังเกตมันจะมีห้าสีนะครับเขียวดำขาวเหลืองแดงเป็นสีของญี่ปุ่นญี่ปุ่นถ้าทำอาหารนะครับถ้าเราเก็บสีพวกนี้ครบแล้ววางถูกตำแหน่งครับมันก็สวยน่ากินแล้วครับสังเกตการ present ของของแต่ละร้านคนญี่ปุ่นนะครับจะไม่มีสีอื่นนอกจากสีพวกนี้เลยจะมีน้ำเงินโผล่เข้ามาครับแต่สีอื่นจะไม่มีส้มหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่มีเลย
พอความประณีตทุกอย่างมารวมกันอยู่ในคำนี้มันแสดงให้เห็นตัวตนของเขาจริงๆนะ
ยังไม่จบนะครับมีอีกคำหนึ่งครับทานวาซาบิเยอะได้ไหมครับได้นะครับ คำชิมคำเปรี้ยวผมนะครับผมตั้งใจทำมาตลอด
เชฟบี้ดูมีความสุขดีนะเวลาปั้นเลยไม่เบื่อมั้งครับ
ครับ ไม่เบื่อครับถ้าแบบคุยกันรู้เรื่องก็ปั้นได้ทั้งวันนะครับสบายสบายดื่มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกครับ
ถ้าเบื่อคงไม่อยู่มันมาไม่ได้เป็นสิบสิบปีเนาะ
ใช่
ดูดิ แบบออกสโคปจากการม้วนใดๆ <laughs> ม้วนเลยตัดเลย
ครับ
เสร็จแล้ว
เปรี้ยวมากี่ครับค่อยๆเคี้ยวนะครับเผ็ดครับ เผ็ดมากครับดั้งเดิมเขาจะใส่วาซาบิเยอะมาก เพราะว่าตัวสารอาหารที่เกิดจากกำมะถันที่เวลาเราขูดตัวนี้ครับเขาจะทำปฏิกิริยากับสารในตัวคำเปรียวเนี่ยครับไอ้ตัวนี้เป็นต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ตัวนี้เป็นสารอาหารที่เข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งร่างกายซึ่งมันรวมกันแล้วมันก็จะสร้างเอฟเฟกต์ให้ร่างกายในด้านที่บวกครับแต่มันก็ไม่ใช่เป็นยารักษานะครับแต่แต่มันดีต่อร่างกายมาก
ที่เห็นเงียบๆนี่ต้องค่อยๆเคี้ยวนะเพราะถ้าเกิดเคี้ยวโป้งไปทีเดียวอย่างเงี้ยมันจะแบบน้ำตาไหลอะคือต้องค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวอันนี้แหกกฎหลายโอมากาเสะที่ผมเคยกินมาในปีนี้เลยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนใช่ไหม จริงๆญี่ปุ่นเขาข้อแรกนะครับทำอาหารวาโชกุนะครับความปลอดภัยมาก่อน safety ข้อสองสุขภาพ
ครับ
ข้อสามถึงจะเริ่ม เรียบเรียง Presentation
ครับ
ที่เขาเสิร์ฟปลาดิบกันเพราะว่ามันดีต่อร่างกาย
ครับ
ถ้าทำสุกอะสารอาหารก็ไม่มีหายไป
ครับแล้วก็ต้องทำให้เร็วด้วยนะเพราะปลอด
ใช่ครับใช่
แตะมันน้อยที่สุดเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้อานาโงะครับ
ครับ
อานาโงะครับ
ปลาไหลทะเลครับผมถ้าทำอานาโกะผมก็ reuse ไอ้พวก mother sauce เรื่อยๆครับก็คือ
อืม
ตั้งแต่เปิดร้านมา
คือที่เชฟเขาบอกอานาโงะเนี่ยมันต้องโดนไปต้มกับซีอิ๊วก่อนเนาะเพราะฉะนั้นซีอิ๊วที่เชฟเขาใช้ครับตั้งแต่เปิดร้านมาเขาก็ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำไม่ได้ทิ้งนะครับจริงความยากเรื่องนี้มันสำคัญมากนะครับสำคัญที่สุดของการกินโอมากาเสะคือ
ใช่ครับ
timing เนาะ
ใช่ใช่ครับ
คุณภาพนี่แน่นอนอยู่แล้วอันดับหนึ่งอุณหภูมิปลาอุณหภูมิข้าวเขาสัมพันธ์กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวางแล้วรีบทานนะครับถ่ายรูปนิดเดียวพอแล้วก็รีบทานเพราะว่าสังเกตดูดีๆเชฟบีบอกว่ากินเถอะกินเถอะเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
timing สำคัญมากนะครับ
มีทามาโกะอย่างครับ
คือเหมือนอาหารดูสบายเนาะดูไม่ได้เนี้ยไม่ได้อะไรแต่ว่ามันผ่านการคิดความรู้ที่เขาสั่งสมมาเป็นสิบสิบปีแบบนี้นะครับจนแบบออกมาได้รสชาติแบบนี้ผมว่าแบบอันนี้ไม่ธรรมดานะ
ครับ ครับหมายถึงว่าหมายถึงว่ามาอยู่มาอยู่ตรงนี้ก็ยากยากพอสมควร
เออมันยากนะ
ต้องเจอปัญหาพวกนี้มาก่อนนะครับแล้วเรารู้วิธีแก้
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างประมาณสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
ผมเสิร์ฟลูกค้าอยู่แล้วผมก็เดินไปเข้าข้างหลังครัวแล้วผมก็เดินกลับมาแล้วผมก็ปั้นซูชิให้ลูกค้าลูกค้าบอกล้างมือแล้วเหรอ <laughs> ตั้งแต่นั้นผมล้างมือทุกครั้งทุกรอบทุกคำผมล้างมือตลอดเลยวันหนึ่งล้างเป็นพันรอบเลย <laughs> ร้อนนะครับร้อนนะครับ
เด้ง
ใช่ครับต้องคำเดียวครับต้องคำเดียว
ๆคือ มันเพิ่งสุกมาเลยครับอันนี้สำคัญนะบางคนทิ้งไว้นานนะทำมังงแบบแล้วมันก็จะแน่นๆอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้คืออุ่นๆเลยครับคือไข่อะปล่อยไว้สักพักมันจะแน่นแล้วมันจะฟุบลงไปครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
timing ก็สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้เพิ่งเสร็จเนี่ยเรากินเสร็จพอดีเลยทำมังงเสร็จแล้ว
คือปกติอาหาร ไม่ว่าชาติไหนครับถ้าตั้งไว้เกินหนึ่งนาทีก็จะเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยครับ
เลิกคุยแล้วจริง
<laughs> ใช่
ครบแล้ว
อิ่มไหมครับ
อิ่มครับผมอิ่มเลย
ครับ
สำหรับผมนะผมประทับใจมากนะคือดูความสบายแบบนี้มันมาจากความรู้ของเชฟบีเขาจริงๆนะครับจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณเชฟบีด้วยคือได้ความรู้ใหม่เยอะมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับแล้วแบบ
ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ ถ้ามาเชียงรายก็แวะมาครับ
มาเชียงรายควรจะมากินนะทำออกมาดูสบายแบบนี้บนอุณหภูมิข้าวอุณหภูมิปลา อุณหภูมิของที่เหมาะแบบนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมว่าคนมาที่นี่จะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปนะเป็นโอมากาเสะจริงๆทุกอย่างตามใจเชฟเพราะงั้นเนี่ยไม่มีหลักการไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลยนะครับมาแล้วก็เปิดใจเดินเข้ามาเลยมาคุยกับเชฟบีคุยถูกคอเดี๋ยวเขาปั้นเพิ่มให้กิน <laughs> ได้ครับวันนี้ขอบคุณเชฟบีด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากนะครับลองแวะมาดูนะครับซูชิยานากิ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยผมประทับใจมากมากอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ แล้วสำหรับทางโตโยไทยเองนะครับก็มีศูนย์กริปนะครับบริการไม่ว่าเป็นเช็คลมยางเช็คความพร้อมก่อนเดินทางนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ Toyo Thai Thailand ด้วยนะครับ จะพาไปกินที่ไหน พาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้โตโยไทยมี ไลน์ Official แล้วนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ แอด ไลน์ Official Account Toyo Thai Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.